ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงย้อนวันวานฟังเพลงโปรดนะคะ ก็ให้เข้ากับบรรยากาศของแก้วสักหน่อยนะคะเพลงไทยหวานๆเพราะๆเข้ากับลมหนาว
ครับสบายดี สวัสดีครับบาร์เตอร์อยู่ที่สนามหลวงนะครับผม เดี๋ยวบาร์เตอร์มาถ่ายบรรยากาศนะครับผม ตอนนี้รดน้ำพระนะครับ ไปรับชมเลยครับผม ตอนนี้รดน้ำสรงน้ำพระนะครับ รดน้ำนะครับผม ว้าวสาธุเด้อ ตอนนี้อยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับผมจัดยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับผม มาครั้งแรกนะครับผม โอ้โห ตอนนี้คึกคักมาก ว้าว เจอคนดังครับ อ่า ตอนนี้หล่อขึ้นมากเลยนะครับท่านผู้ชม ไปพี่น้อง ว้าว จัดงานยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะครับผม ปีนี้จัดสุดๆเลยนะครับผม คนทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับผมมาเที่ยวชม นี่ อืม เดี๋ยวบับเตอร์จะเดินชมรอบๆนะครับท่านผู้ชม ว้าว ตอนนี้บาร์บีเตอร์ยังมาอัปเดตที่ท้องสนามหลวงเช่นเก่าเช่นเคยให้พี่น้องได้รับ ชมนะครับผม แต่บาร์บีเตอร์ก็ยังไม่ได้กลับนะครับเนาะ แต่เดี๋ยวบาร์บีเตอร์จะเก็บภาพบรรยากาศ เริ่มต้นครั้งแรกในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ผู้คนพากันเดินมา เยอะมากนะครับผมนะ โอ้โห นี่นะครับผม การ นี่มีคอนเสิร์ตนะครับผมนะ แสดงดนตรีนะครับ ว้าว โอ้โห อันนี้ ภาพเจดีย์อ๋อ อันนี้เป็น เป็นเจดีย์นะครับผม เจดีย์และวัดพระแก้วนะครับ มาเป็นภาพจำลองแบบ ให้ ผู้ชม ได้เบิ่งนะครับ นี่ดนตรีไทยมาแล้วครับผม นะ โอ้โห สวยงามยิ่งใหญ่อลังก เลยนะครับท่านผู้ชม เห็นบ่พี่น้องนี่ป๊า รูปหลาย ทุกแบบเลยครับ โอ้ เห็นบ่ครับ มีจอใหญ่ แอล อี ดี ด้วยนะครับผม ตั้งไว้นะครับ ป๊าด นี่แหละครับดนตรี โอ้โฮ แล้วก็มีบรรยากาศให้ชมเจดีย์วัดพระแก้วด้วยนะครับ ว้าว สวยงามจริงๆนะ พากันนั่งชมนะครับผมนี่ โอ้โฮ เยอะมากเลยครับผม ป๊าด
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงย้อนวันวานฟังเพลงโปรดนะคะ ก็ให้เข้ากับบรรยากาศแล้วก็แก้วสักหน่อยนะคะเพลงไทยฟังแล้วเพราะๆเข้ากับลมที่มัน
ยามค่ำคืน
ฝั่งนี้จะมีลิเกนะครับท่านผู้ชม
มีเงาใครเนี่ยตะคุ่มตะคุ่มจะเข้ามาไม่ได้การถ้าล่าช้าพระองค์ท่านเทพมงคลและทุกๆพระองค์นั้นจะต้องเป็นอันตรายพระเจ้าปาลสิงห์จะติดตามไปดูถ้ามาดแม้เป็นอันตรายจะต้องฆ่าไอ้บุรุษคนนั้นเป็นแน่
ตายแล้ว กาวลีเมียหลวงมาตบมาตีดีนะว่าเสด็จพี่เนี่ยเข้าข้างฉันอุตส่าห์ว่าดีกว่านี้ เหนื่อยเหลือเกินตบตีมาทั้งวี่ทั้งวันแล้วนอนจะดีกว่า
แสงไฟริบรี เมื่อตอนตีสอง ไอ้เมฆมันก็ย่องขยับ ผมเดินดุมดุม มือกุมดาบ จึงต้องขยับ ยังอยู่ นี่ มองให้อาเมียข้าเนื้อคู่ นี่อยู่ที่ไหน อย่างไรแล้วนา มองหาเมียข้า นางนี้ โอ้โออุสา อยู่ไหนแล้วนี่ รู้ไหมว่าพี่คิดถึงอยู่ ตามหาอีสาทั่วหลายตำหนักหลายห้องแล้วไม่เจอสักที ห้องนี้ห้องสุดท้ายไม่รู้จะใช่หรือเปล่าระดับ เมื่อมองเห็นภาพเบื้องหน้า ว่าใช่แล้วใช่เมียฉันอีสามันทำให้ข้า โจมจู
บาปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้า
เดี๋ยวจะถอดหน้ากาก และกระชาก มงกุฎ ฆ่ามัน ให้สุด มิดลูตายเถอะมึงอีสา ตายเถอะมึง ตายเถอะมึง หน้ามึงจะแทกแม่ สาหมายความว่ายังไง บัดนี้มึงทิ้งกูมากับเทพมงคล มึงคิดจะมีคู่เปลี่ยนคู่นอน มึงทิ้งกู กูไม่เจอที่บ้านในเมืองแต่มาเทพมงคลมึงหมายความว่ายังไง
นี่พี่เสือเทพ ก่อนที่จะด่าว่าฉันเนี่ยพี่ต้องคิดแล้วก็ทบทวนไตร่ตรองให้ดีก่อน